สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านมือสองให้ท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินกันอยู่นะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้เมืองค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะกำลังรีโนเวทค่ะ สนใจรีบนัดชมตอนนี้นะคะ สามารถเลือกสีทาบ้านได้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านมั่งคั่ง อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง เดินทางสะดวกและมาด้วยราคาที่ต่ำกว่าประเมินค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมที่ดินขนาด 66 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ จอดรถได้ 3 คันนะคะ เป็นบ้านหลังสุดซอยเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศคือสงบไม่วุ่นวายและจอดรถหน้าบ้านนอกบ้านได้นะคะ อยู่ติดกับสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านค่ะ ราคาแปลงนี้ 1,790,000 บาท ค่าภาษีค่าโอนคนละครึ่งนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร 1.3 กิโลเมตร อยู่ใกล้วิทยาลัยสันตพล 2 กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซี 3.8 กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ห่างจาก UD Town 4 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลอุดร 5 กิโลเมตรนะคะ กำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดอุดรธานี สนใจนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ กำลังรีโนเวทค่ะ ถ้าถูกใจสามารถเลือกสีตัวบ้านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ